สวัสดีครับ พบกับรายการทุกของอาจารย์นะครับ คราวนี้รายการเราได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ บิดาแห่งอินเทอร์เน็ตไทย และก็เป็นบุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชียด้วยนะครับ ทีนี้ท่านมีความเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับวัยรุ่นไทยอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จะมอนไม้ โทรทัศน์วิชาการขอเชิญท่านติดตามชม อินเทอร์เน็ต
ในฐานะที่ท่านด็อกเตอร์เป็นบิดาแห่งอินเทอร์เน็ตไทยครับ ท่านมีความกังวลอย่างไรเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตของวัยรุ่นไทยณช่วงเวลานี้ครับ
เหมือนกับคนอื่นๆทั้งกังวลเป็นอย่างยิ่งเลยสมเด็จพระเทพมีพระกระแสรับสั่งว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์แต่ว่าเด็กไทยยังใช้ไม่ค่อยเป็น
ครับ
อย่างตอนนี้เห็นเอาไปใช้กันเช่นเอาไปเกี่ยวพาราสีกันเอาไปเล่นการพนันเอาไปใช้ พูดจาหยาบคายอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็คงจะต้องช่วยอบรมสั่งสอนว่าจุดดีของอินเทอร์เน็ตคืออะไรเอาไปใช้ทำยังไงให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสถาบันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติซึ่งมีทางทำได้มากมายหลายอย่างเลย
Facebook ครับ ครับ อย่างนี้วิธีแก้ไขก็ต้องปลูกฝังที่ตัวเด็กก่อนหรือเปล่าครับ
ที่ปลูกฝังที่ตัวเด็กด้วยที่ครูบาอาจารย์ที่พ่อแม่เหมือนอย่างอาหารเนี่ยนะฮะเด็กไทยเวลานี้ก็ยังซื้ออาหารข้างถนนที่บางวันตอมเต็มที่เผ็ดจนท้องเสียอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันต้องเลือกเลือกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วก็
ครับ ครับ
บอกกันทุกๆคนว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดี
ครับผม อ่า ท่านด็อกเตอร์อยากฝากอะไรถึงวัยรุ่นสมัยนี้มั้งครับ เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต
ก็ขอให้คิดก่อนที่จะใช้ว่าเอาไปทำอะไรไปพูดอะไรอย่างเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ย
ครับ
พูดพล่อยๆไปในติดคุกเลย
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเร็วๆนี้ก็มีที่อเมริกาเด็กคนหนึ่งชวนพรรคพวกไปขู่ฆ่าประธานาธิบดีติดคุกหมดทุกคนตามกฎหมายอเมริกันก็เหมือนกับเมืองไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ไปช่วยกันดูหนังสือ
ครับ
ไปช่วยกันหาข้อมูลมาทำกิจการอะไร
ครับ ครับ ขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากนะครับ
ครับโอเคครับ
เป็นอันว่าความทุกข์ของ บิดาแห่งอินเทอร์เน็ตไทยของเรานะครับ ก็คือการที่วัยรุ่นไทยใช้อินเทอร์เน็ตไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่งผลให้เกิดเรื่องไม่ดีต่างๆนานาตามมาอีกนะครับ ทีนี้ความกังวลของท่านด็อกเตอร์ก็จะหายไปนะครับ ถ้าวัยรุ่นไทยรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตไป ในทิศทางที่ดีงามที่ถูกที่ควร นะครับ สำหรับวันนี้ทางรายการได้หมดเวลาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการทุกของอาจารย์เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ
กับศรีศักดิ์จะมอดมาน โทรทัศน์วิชาการขอเชิญท่านติดตามชม อินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จะมอดมาน โทรทัศน์วิชาการขอเชิญท่านติดตามชม